เช้านี้ก่อนขึ้นรถไฟกลับเชียงใหม่นะคะ เราแวะมา กินขนมปังร้านนี้ก่อน อ่านว่าอะไรไม่รู้ <laughs> ร้านน่ารัก ร้านน่ารักมากเลย หอมขนมปังตั้งแต่ยังไม่เดินเข้าร้านเลยค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ ว้าว ผมก็สั่ง บาเก็ตชีส ว้าว น่าทานมาก อันนี้คืออะไรนะคะ
บาเก็ตแฮมชีส
บาเก็ตแฮมชีส น่าทาน ขนมปังหน้าตา น่าทานมาก ตอนนี้กำลังรอรถไฟจะกลับเชียงใหม่แล้วค่ะ รถไฟกำลังจะมาแล้ว
ในเส้นทางสายเหนือขบวนที่ 7 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีเชียงใหม่
เอ๊ะเรากำลังจะได้กลับบ้านแล้วค่ะ
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วรอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ 1 ครับ โปรดทราบอีกสักครู่ชานชาลาที่ 1 จะมีขบวนรถเข้าจอดเทียบ
ชานชาลาที่หนึ่ง คือตรงไหนชานชาลาอ๋อ
เป็นขบวนรถด่วนพิเศษในเส้นทางสายเหนือขบวนที่ 7 รับ
ตอนนี้คงนั่งรถไฟขบวนที่ 7 นะคะ เป็นสปรินเตอร์นั่งแอร์กรุงเทพเชียงใหม่ค่ะ น่าจะถึงตอนค่ำๆเลยค่ะ บนขบวนรถไฟก็มีการเสิร์ฟชากาแฟน้ำหวานและขนมนะคะ มีเสิร์ฟ2รอบ รอบสายๆและก็รอบบ่ายนะคะ นี่คืออาหารที่เสิร์ฟบนรถไฟค่ะ ก็รสชาติใช้ได้นะคะ ไก่หวานนี่อร่อยดีเลยค่ะ ความดีงามของการนั่งรถไฟก็คือการได้ชมวิวสองข้างทางเองค่ะ แต่ว่าเนื่องจากหุงหลับๆตื่นๆนะคะ ก็เลยจะพลาดวิวสวยๆบางจุดหรือแบบตื่นขึ้นมาแล้วก็ได้เห็นแวบเดียวหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายไม่ทันแล้วนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นวิวสีเขียวที่ทำให้เรารู้สึกสบายตาสบายใจค่ะ สำหรับคนที่อยากนั่งรถไฟแล้วได้ชมวิวสองข้างทางนะคะ ฮุ้งแนะนำรถไฟขบวนที่ 7 นะคะ เป็นรถด่วนพิเศษนะคะ ออกจากกรุงเทพ 8:30 แล้วก็ถึงเชียงใหม่ทุ่มครึ่งนะคะ เชียงใหม่แล้วค่ะ ได้กลับบ้านแล้ว กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ บ้านก็สะอาดเรียบร้อยดี ยกเว้นหญ้าที่ขึ้นเต็มหน้าบ้าน เดี๋ยวพรุ่งนี้คงต้องทำการ ถางหญ้า นะ และนี่ก็ให้น้ำต้นไม้ไว้ด้วยวิธีการเอาน้ำใส่ขวดค่ะ แล้วก็ใช้สายอันนี้นะ จิ้มไว้ที่ดินนะ น้องก็สดชื่นแข็งแรงดี กลุ่มนี้ก็เช่นกันค่ะ นี่ก็ใช้วิธีให้น้ำผ่านทางสายทางเชือกนี้นะ ตอนแรกก็ใส่น้ำไว้แบบเต็มขวดนี้เลย น้ำก็ลดลงไปประมาณนี้แล้วดินก็ ชุ่มชื้น นะ ดินก็ชุ่มชื้น สายนี้ก็ชื้นๆอยู่ คือน้ำมันไหลมาอยู่ที่ดินตลอดเวลาเนี่ย อันนี้ดินชื้นมากเลย น้องก็เลยไม่เป็นไรมาก นี่ใบไหม้นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วสภาพดี อันนี้ก็เช่นกัน ดินก็ชื้นชื้น นะ ก็สำหรับใครที่ไม่อยู่บ้านนานๆ จะใช้วิธีการนี้ก็ได้ค่ะ เพื่อให้น้ำต้นไม้เอาไว้นะคะ ต้นไม้ก็จะได้รับความชุ่มชื้นและไม่เป็นอะไรค่ะ ส่วนอันนี้แช่น้ำไว้ไม่เป็นอะไรอยู่แล้ว <laughs> ส่วนอันนี้ไลท็อปค่ะ ต้นเดียว โดเด ที่ไม่ได้ให้น้ำ1เดือนก็ไม่เป็นอะไรดูสิคะ ตอนนี้มาถึงบ้านค่ำแล้ว แล้วถ่ายตอนกลางคืนอาจจะไม่ค่อยเห็นเนาะ จะเห็นไม่ค่อยชัด แต่น้องไม่เป็นอะไรนะคะ ส่วน2ต้นนี้มันตายไปนานแล้วแหละ มันเหี่ยวไปนานแล้ว แต่ต้นนี้ก่อนไปก็ให้น้ำหยอดหยอดไว้นิดหน่อย แต่อันนี้ผ่านไปเกือบเดือน ก็ยังอยู่ดี นะ ไม่เหี่ยวไม่เน่า ปกตินะคะ ส่วนอันนี้แข็งแรงอยู่แล้ว พวก ไม้อวบน้ำทั้งหลายนะ อะโรเวล่านะคะ ไม่ได้ให้น้ำเลยก็ไม่เป็นไร